สุดเสียดายบิว ภูริพลไม่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศวิ่ง 200 เมตรชาย การแข่งขันกรีฑาเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปีชิงแชมป์โลก
ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
การแข่งขันกรีฑาเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปีชิงแชมป์โลก 2022 ครับ ซึ่งแข่งระหว่างวันที่ 1-6 สิงหาคมที่เมืองคาลีประเทศโคลอมเบียนะครับ แข่งกันที่สนามปาสกาลเกโรโอลิมปิกสเตเดียม รายการวิ่ง 200 เมตรชายรอบคัดเลือกครับ มีนักกีฬา 55 คนแบ่งเป็น 7 ฮีต อันดับ 1-3 ของแต่ละฮีต และคนที่ทำเวลาดีที่สุดอีก 3 คนจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับ น้องบิว ภูริพล บุญสอนครับ นักวิ่งวัย 16 ปีทีมชาติไทย ลงวิ่งในรอบคัดเลือกในฮีตที่ 4 ครับ ค่อยๆแซงเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับ 1 ทำสถิติ 20.68 วินาที ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ โดยในรอบรองชนะเลิศครับแบ่งเป็น 3 ฮีต นักวิ่งที่จบอันดับ 1 และ 2 ของแต่ละฮีต บวกกับอีก 2 คนที่ทำเวลาดีที่สุด จะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับ ซึ่งก่อนแข่งขันรอบรองชนะเลิศครับมีฝนตกลงมาด้วย จนการแข่งขันต้องหยุดพักไปช่วงหนึ่งนะครับ ภูริพลลงวิ่งในฮีตที่ 3 ครับ วิ่งเข้ามาเป็นอันดับที่ 4 ทำเวลาได้ 20.61 วินาที ไม่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ด้านธวัชชัยหีมเอียดนะครับนักวิ่งดาวรุ่งไทยอีกราย ผ่านรอบคัดเลือกเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศครับทำสถิติ 21.86 วินาทีจบอันดับที่ 8 ในฮีตที่ 1 ไม่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเช่นกันนะครับ โดยผู้ที่ทำเวลาดีที่สุดในรอบรองชนะเลิศคือ Blessing Akwasi AFRIFAH ครับจากอิสราเอลทำได้ 20.17 วินาที ตามมาด้วย Letsile TEBOGO ครับจากบอตสวานาเจ้าของเหรียญทอง 100 เมตรสถิติ 20.23 วินาที อันดับ3นะครับเป็นไบรอันเลเวลจากจาเมกาครับสถิติ 20.34 วินาที รอบชิงชนะเลิศรายการ 200 เมตรชายครับจะแข่งเช้าวันที่ 5 สิงหาคม เวลา 6 นาฬิกาครับแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าน้องบิว ภูริพลครับไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรายการที่ถนัดได้นะครับแต่น้องบิวครับยังมีรายการแข่งขันอีกหนึ่งรายการครับก็คือผลัด 4x100 เมตรชาย โดยน้องบิวกับเพื่อนๆครับจะลงแข่งขันในรอบคัดเลือกช่วงของคืนวันที่ 4 สิงหาคมต่อเช้าวันที่ 5 สิงหาคม เวลา 3:25 น.ครับตามเชียร์น้องบิวกันต่อครับอีกหนึ่งรายการครับในรายการผลัดนะครับ 4x100 เมตรชาย คืนวันนี้เลยนะครับคืนวันที่ 4 สิงหาคมครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ